มันใช่เรื่องไหมเนี่ยไปสอนคนอื่นเลยต้องเอาเต่ามาด้วยเนี่ย
ก็ถือว่าช่วยเต่าไงทำบุญวันเกิด Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอให้พี่ไอมีความสุขมากๆและก็พ้นจากเรื่องเศร้าสักทีนะ แล้วก็ขอให้
ทำอะไรอ่ะ
อ้าวก็หลับตาอธิษฐานไง
อธิษฐานอะไรเจ้าของวันเกิดต้องเป็นคนทำสิบ้าเปล่า
คนอื่นก็อธิษฐานได้เหมือนกันนั่นแหละ
อันนี้อธิษฐานอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าปะเนี่ย
ไม่บอกหรอกบอกก็ไม่เป็นความจริงสิ เฮ้ย ยังไม่อธิษฐานเลยอ่ะเป็นเจ้าของวันเกิดนะ
ก็ไม่มีอะไรที่อยากได้อ่ะ
เอา ไม่ได้สิ อย่างน้อยก็ต้องขอสักอย่างหนึ่งดิ
ได้ งั้นขอให้เต่าพวกเนี้ยลงไปจากโต๊ะตอนนี้เลยได้ไหม
แป๊บเดียวนะพี่ถ้าไว้ที่พื้นเนี่ยเดี๋ยวคนอื่นก็เหยียบตายหรอกไว้ในรถก็ร้อนเกินไป นี่ วันนี้ผมมีของขวัญวันเกิดให้ด้วยนะ บัตรกินข้าวด้วยตลอดชีวิตโดยไม่มีเงื่อนไข สามารถใช้เมื่อไหร่ก็ได้ถ้านำมาใช้แล้วคนที่เอามาใช้ด้วยไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธทุกกรณี
ไม่ลงทุนเลย
เอา ไม่ลงทุนอะไรนี่ใช้ฟรีตลอดชีวิตเลยนะ
ไม่ใช้หรอก
เอา ทิ้งแบบนี้ได้ไงอ่ะไม่น่ารักเลยนะนี่เก็บไว้ในนี้เลย ผมรู้นะ ว่าพี่ไม่ได้สนใจวันสำคัญสำคัญอะไรแบบนี้หรอก แล้วพี่คงไม่ได้ออกไปฉลองกับใครแบบทุกทีอะ แต่ผมอยากให้พี่จำวันนี้ไว้นะ
ขี้บ่นจัง เดี๋ยวก็หน้าแก่หรอก รีบไปได้เราต้องไปทำงานและอีกอย่างนะเต่ามันกินผักจะหมดแล้วเนี่ย จะกินกระเป๋าฉันหรือเปล่าเนี่ย
กินเค้กไหม
พอเลย
ฉันยังคาดหวัง กับเรื่องของเราได้อยู่ใช่ไหม